เมฆลอยกระจายสายลมพัดเป่า งามแท้เมืองลาว แวววาวสวยสะดุดตา พงสาลีสำเนอ งามเหลือสุดพันละนา อุดมใสบ่อแก้วน้ำทาสมสาวป่าซามีสุขทั้งปวง เขตแคว้นแดนใดหาใสเทียบทัน น้ำของน้ำทา
สวัสดีพี่น้องปองปายเบอร์สุภสุคนปอกกับพวัน tks พี่น้องเอ้ย มื้อนี้พอวันเข้าครัวพี่น้องเอ้ย สิ บ่าวอุ้มเพิ่นซื้อเอียนมาให้เป็นพอวันเป็นกุ๊กเลยพี่น้องเอ้ย โอเค ไปเบิ่งกันจักสิผัดเผ็ดจักสิผัดกะเพราเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ไปไปเบิ่งเขาเบิ่งกัน ตอนนี้เฮามาล้างเอียนพี่น้อง ล้างปลาไหลเอาเกลือลงบ่าวอุ้ม เป็นคนจัดการมื้อนี้ คนครัวเอาเกลือ ล้างกับน้ำส้มสายชูพี่น้องใส่เช็ดลงใส่โดด เออ มื้อนี้พอวันสิผัด ผัดกะเพราหรือผัดเผ็ด
อะไรก็ได้ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดก็บ่มีไอ้ บ่มีไอ้กระซ่ายกระยามัน มีแต่พริกแกงก็โอเคแล้วมาล้างกันเลย อืม ล้างให้เมือกมันออกพี่น้องจงมาสับเป็นเป็นชิ้นเป็นชิ้นพี่น้องเลยโอเค เห็นบ่พี่น้องถึงน้ำส้มสายชูออกคักมือเมือกออกหมดเนี่ย เออโอเค
ออกหมดจากตัวเอียน
แล้ว แล้วว่าสับเป็นตอนเป็นตอนมาเลย
มันเต็มอยู่มือเฮานี่
ขอโทษขออภัยเด้อผู้ใดบ่กินเย็นพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นอาหารของหมักประวันเนี่ยโอเคสับเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ย สับกับตอนพอดีพอดีพอดี โอเค นี่เครื่องปรุงเฮาก็บ่ยังหลายพี่น้องเอ้ย พริกแกง มะเขือ ใบขี้หูด พริกแดงตะไคร้ มะเขือพวง ขาดบ่ได้คือ ผัก กะเพราโอเคพี่น้องเริ่มกันเลยเครื่องปรุงก็มีหยังไงมีปลา ผงชูรส ผงชูรสแล้วก็ น้ำตาล น้ำมันหอยเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยแบบบ้านๆคือเก่านะแบบผัดปลาดุกกันนะ โอเคปรุงเครื่องใส่ถ้วยคือเก่าพี่น้องเอ้ย <coughs> น้ำตาล ผงชูรส ช้อนซ่านึงพี่น้อง กระดอปรุงรสพี่น้อง ตามด้วย น้ำมันหอยพี่น้อง มันหอยก็สิเบิดเด้อหลังหลายอยู่ อ๋อเพราะว่าพริกแกงมันสิเข้มนะเราบ่ต้องใส่หลาย ข้างหม้อ น้ำมันลงกระเทียมลงบัดนี้ อืม เอาพริก ลงหมดแล้วพริกกับตะไคร้นะ อืม พริกตะไคร้ลงหมดเลยเอาลง ลงเออ ขะโลดขะโลดเออ อืม เดี๋ยวพริกแกงลงบัดนี้ เออขยี้ขยี้มันเริ่มอันนี้ เออ ขยี้พริกแกงให้ มันนั่น อ่าเครื่องครัวแล้วฮะจนเราเติมน้ำน้ำน้ำมันหลังให้มันเป็น ให้พริกแกงหอมๆพี่น้องเอ้ย พอน้ำลงใส่ อ่าลงไปเรื่อยๆแล้วพอมันหอมแล้วก็เอาน้ำใส่พี่น้องเอ้ย อ๋อ น้ำลงโอ้ย หอมมาเลย อ่า ผัดเผ็ดปลาไหลพี่น้องเอ้ย อ่าปรุงเครื่องก่อนเนี่ย เครื่องปรุงที่เราปรุงมาใส่ถ้วยนี่แหละเอาลงเลย เออ เอาน้ำล้างลงหน่อยหนึ่ง อ่าหอมเลยพี่น้องเอ้ย ว่าน้ำกำลังเดือดเอาเย็นลงก่อนพี่น้อง เนื้อปลาไหลลง ว้าพี่น้องเอ้ย อืม สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นเรียกว่าผัดเผ็ดปลาไหลพี่น้อง ยังมะเขือพวงกับไอ้ หมาก เขือใส่หลังพี่น้อง อ่าขั้นตอนเอามะเขือลงมาเลย อ่ามะเขือโอ้ บ่มีกระส่ายพี่น้องเอ้ยเบิดเมืองเซโนบ่มีกระส่าย เอามะเขือพวงลงมาเลย อ่าโทษพี่น้องเอ้ย เออ จักสิเป็นอะไรบ่เนี่ยรสชาติ แซ่บแล้ว อ่า ผัดเผ็ดเอียนพี่น้องเอ้ย อืม แบบสูตรที่ว่าบ่ทอดเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราล้างเกลือ ล้างน้ำส้มสายชูแล้วมันบ่มีบ่มีเหมือกมีข้าว โอเคอ่าพี่น้องสุกแล้วพี่น้องเอ้ยเอา ใบมะกรูดลงพี่น้อง อืม เอาขลุ่นจานนุ่ม อ่าพี่น้อง ชิมเบิ่งฮะ รสชาติเป็นจังได อ่าพี่น้องเอาใบกะเพราลงมาใส่บัดนี้ เป็นจังได เป็นจังได เรียบร้อยพี่น้องเอาใบกะเพราลงบัดนี้ อ่า อืม อ่าพี่น้อง สีสัน ไปฟ้องบาดเนี่ยเสิร์ฟพี่น้องเอ้ย
มามาแล้วแล้ว แล้วแล้ว
ผัดเผ็ดปลาไหลพี่น้องโอ้ยเสียอย่างเดียวบ่มี บ่มีไอ้ ไอ้กระชายกับไอ้ พริกไทยสดพี่น้องเอ้ย อืม
โอเคโอเค
เรียบร้อยพี่น้องผัดเผ็ดปลาไหลพี่น้องเอ้ยมาแล้วพี่น้องกินกันพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง อืม อ่ะสบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
มา ผัดเผ็ดปลาไหลพี่น้องเอ้ยเนี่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 ยเห็นบ่ นำก็เบาอุ่มสองคนแม่น้อยก็บ่กินเท่านั่งก็บ่กินพี่น้องเอ้ย
ยอมเด้อเอียนพี่น้องเอ้ย
เออ
ถึกเลขกับบานเขาเนาะ
อืม ก็เช้ามีแต่เช้าคนตักไปเพิ่นน่ะเช้าคนนะ มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันพี่น้อง อ่าโทษถึกเลขนะครับบ่บ่มเลย อืม พี่น้อง อืม อะไรบ่
คักอยู่
ฮะ
คักแล้ว
สุดยอดเลยพี่น้อง
เบิ่ง
ผมมีหมักตางกินขนาดเท่า เอาตอนมาพี่น้อง เมื่อไหร่มันมากินเอียน มากินปลาไหล เขียดปลาไหลกินน้ำแกงเห็นไหม เอาดู อยู่ในนี้มีแต่ กาหน้าซาอ้นมาอุ้มกินพอวัน อืม
อืม
เอา ของมัน มีหมกแตง
อืม
มีหมกแตงใช่
กรอบครับเนาะ
อืม
เอียนบ่ละ
แซ่บไปแบบพี่น้อย
อืม
แซ่บไปแบบบ่มีไอ้ พริกไทยกับไอ้ หัวกระชาย เขาเน้นกะเพรา สุดยอดเลยพี่น้องเนาะ อืม ครับครับครับ
อืม
ใช่แล้ว ตัวขอเลยนะ เอาจะนั่ง เย็นดีนะเอา โอ้ยสินะใช้จอกใช้จอกกันนะ
แซ่บบ่
อืม
ไอ้น้องของเจ้าค่ะ
จะบ่วางถั่วถ้วยเข่า
ยอด
บ่วางบ่วงเลยเนาะ
จะบ่วางบ่วงแซ่บไปเลย
เพิ่นวัน ยอดปลามันเอียนแล้ว
ให้ผัวกินเผื่อก็พอแล้ว
<laughs> เยี่ยมเนี่ย เขาอ่องเขายอมนะ
ฉันนางนางมึงพวกกินกับอิ่มแล้ววะ
หือ
ยอมได้เอียนนี่พี่น้องเอ้ยน้อยๆก็
นางมึงพวกกินกับอิ่มแล้ววะกินเอียนนะ
อืม
สบายดีหลังกล้องอยู่
กินนำบ่ได้เลยเนาะ
หน้ากล้อง กินน้ำบ่ได้แล้วบ่อยากเข้าน้ำเพิ่น
บ่าวมันไปแล่นรถเพิ่นก็ แวะซื้อเอียนมาให้เพิ่นน้อง
ได้คนอยู่บ่อุ้มแล่นรถนะ
ใช่แล้ว
ได้คนอยู่บ่วะ
เนาะ
เรื่อยๆได้มือบ่
เนาะ
คนบ่มีเนาะ
อืม
โควิดคนเขาก็ บ่ไปบ่มา
เบียร์เย็นพี่น้องเอ้ย
โควิดแน่ไถนายังบ่แล้ว
สุดยอดพี่น้อง บ่ว่ากัน
แก่ข้าวเนาะ
ขากหลายขากหลายแก่ข้าว ผัดเอียน นมจืด บางหันก็ใส่นมจืด บางสูตรเลย
อืม
เออไม่ใส่ พี่น้อง
เดี๋ยวเลย
นะ แล้วอุ้มน้อย บ่ได้
ตักโต
อุ้มน้อยยังอยู่นำ
ห้า
บ่ตู้บ่แก้วบ่
ปลาตัว
แต่ตัวน้อยนะ
ยัง
อืม
ตัวไม่เอา
หลาย
ตัวทำผมมือพอดีกินของ
ลายเราเขาขายเป็นโลนะเขาซื้อหาครับ
อืม ก็ขายเป็นโล
แม่น
ขายเป็นโลแล้วขายเป็นคู่
โล มันไม่ลายเนาะ
มีพริกไทยกระซ่ายนี่สุดยอดเลยนะ อันนี้บ้านนอกเขา อยู่ไฮโยน่าเนี่ยหลาม
หลาม
หลามใช่ไหมบังไม้ไผ่อืม
แต่เขายังน้อยพอเห็นกินเคยกินแต่
อืม
ออมใส่ไปสไลด์
น่ะ
ออมใส่ไปสไลด์คมๆเนี่ย
ถ้าหลามเนี่ยให้เครื่องให้เครื่องอ้อมเนาะลง ใส่ไม้เผาแล้วก็มาร่นมามาเผาไฟสุดยอดเลยพี่น้องเออ นี่พี่น้องก็กินกันพี่น้อง สุดยอด <coughs> หิวข้าวแล้ว ไม่กินข้าวหรอ
มีแต่ข้าวเดียวสิเบิดแล้วจะหน่อย
<laughs> อืมครับ
เอานะ เอาพอได้มันจะขึ้นแบบกันเลยมันมันจะขึ้น
มา ทำร้านพี่น้อง ลาพี่หน่อยเนาะ
<laughs>
เอาหัวไปเลย
งงเลย
เอาลาพี่หน่อย
ลาบ่เป็นนะ
หัวอุ้มง่ายบ่
โอเคพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็จะขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวัน tks น้องนัท tks น้องนิว tks แม่หน่อยพี่มาที่พี่น้อง
อืม
ขอว่าขอบใจแล้วที่ผมจบคลิปพี่น้องบ๊ายบาย
สาวนางพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
คลิปหน้าเจอกันพี่น้องบ๊ายบายขอบใจแล้วที่ผมจบคลิป